คุณป๊อปปี้นะคะไปเรียนที่ฝรั่งเศสได้ซึมซับและก็น่าจะเข้าใจมุมมองทัศนคติของคนฝรั่งเศสนะคะความประทับใจของคุณป๊อปปี้จากพิธีเปิดโอลิมปิกครั้งนี้รู้สึกว่าสะท้อนความเป็นฝรั่งเศสยังไงบ้างคะ
โอเคครับถามตรงประเด็นเลยครับจริงๆผมรู้สึกว่า เวลาเราดูงานเปิดตัวโอลิมปิกครั้งนี้มันสะท้อนถึงภาพที่เรารู้จักฝรั่งเศสได้อย่างลงตัวเหมือนที่เรารู้จักฝรั่งเศสมาโดยตลอดนะครับก็คือภาพที่ การที่ฝรั่งเศสเหมือนเปรียบเป็นมนุษย์คนหนึ่ง เป็นมนุษย์ที่มีความรู้สึก มีความหวัง มีจิตวิญญาณมีความต้องการหรือว่า มีผลงานในอดีตมีเพื่อนมีทุกอย่างเนี่ยครับคือความเป็นมนุษย์ผมคิดว่าสิ่งที่เห็นนะคือเห็นอย่างนี้แล้วก็เห็นตัวเองในสมัยที่ตัวเองไปเรียนอยู่ในฝรั่งเศสเหมือนกัน ว่าประเทศนี้มันทำให้เรา embrace ความเป็นมนุษย์แล้วก็เชื่อในความเป็นมนุษย์ของตัวเองยังไงอย่างเงี้ยครับอันนี้คือสิ่งที่เห็นจากโอลิมปิกครั้งนี้ได้อย่างชัดเจนเลย ใน first impression แรกที่เราเห็นครับผม
ช่วงที่คุณป๊อปปี้ไปเรียนนี้ประมาณปีไหนคะ
ช่วงที่ผมไปเรียนคือปี 2017 เราก็จบพร้อมโควิดพอดีครับ 2019 ปลายปี
ค่ะก็ประมาณ 7-8 ปีที่แล้วนะคะไปเรียน
ใช่ครับใช่ครับ
17 ปีนี้ 2024 แล้วจากที่ได้ติดตาม 4 ชั่วโมงเต็มของพิธีเปิดคิดว่าสะท้อนความเป็นฝรั่งเศสในยุคปัจจุบันแล้วเกี่ยวเนื่องไปถึงประวัติศาสตร์ยังไงบ้างคะ
จริงๆอันนี้ ผมขอพูดอย่างนี้เลยกันว่าตอนแรกที่ผมบอกว่าพอโอลิมปิกหรือฝรั่งเศสครั้งนี้มันเหมือนคนนะครับผมคิดว่าตอนนี้ที่มันสะท้อนเนี่ยมันสะท้อนให้เห็นว่าเป็นฝรั่งเศสในเวอร์ชันที่เป็นคนที่มีความกล้าหาญและมีความครีเอทีฟ อันนี้เป็น part แรกที่ผมอยากจะพูดก่อนเนาะ ผมเห็นว่าฝรั่งเศสพยายามจะปรับตัวยังไงมีความ creativity ขึ้นมายังไง จากเดิมที่เราก็รู้อยู่แล้วว่าเป็นประเทศแห่งเจ้า ซอฟต์พาวเวอร์หรือศิลปะวัฒนธรรมนะครับคราวนี้ผมก็เลยคิดว่าสิ่งที่เห็นผ่านการสะท้อนตัวตนครั้งนี้เหมือนที่คุณนิกพูดไปเมื่อกี้เลยก็คือว่าการ break through ออกมาการที่เราจะ ไม่จัดละในสนามเรามาจัดโอลิมปิกนอกสนามกันดีกว่า ผมคิดว่าอันนี้มันต้องใช้ความกล้าหาญมากๆอย่างหนึ่งเนาะในการตัดสินใจลงมาเล่นบนถนนเล่นบนแม่น้ำซึ่งถ้ามันอยู่ในสนามอะครับพี่เต๋าลองคิดตามเนาะมันง่ายกับการ control มากๆใช่ไหมครับมันคุมอากาศได้อย่างน้อยฝนตกมี shelter ที่บังใช่ไหมครับคุมปริมาณคนได้และที่สำคัญที่สุดเราจะปฏิเสธไม่ได้เลยคือคุมเรื่องความปลอดภัยซึ่งตอนนี้ยุโรปเองหรือฝรั่งเศสเองก็ต้องตั้งคำถามกับตรงนี้หนักมากซึ่ง
ค่ะ
การที่ดึงออกมาจากพื้นที่ปิดเนี่ยมันทำให้การควบคุมด้านความปลอดภัยมันก็ยากสำหรับผู้ชมเป็นแสนๆคนนะครับอันนี้ผมคิดว่าเป็นการกล้าตัดสินใจของฝรั่งเศสมากในยุคที่มีแต่คำถามมีแต่
ค่ะ
concern เต็มไปหมดเนี่ยครับอันนี้ผมคิดว่าเป็นสิ่งแรกที่ฝรั่งเศสกล้าจะตัดสินใจ แล้วก็อีก
แล้วก็เจอฝนหนักจริงๆนะคะ
คือฝนน่ะผม
วันที่ 26นี่ฝนหนักทั้งวันเลย
คือเรานั่งดูอยู่บ้านเหมือนที่คุณนิกว่าเลยเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยภาพมันสวยดีนะบางทีมีละอองฝนติดอยู่ที่กล้องแต่เราเข้าใจถึงอารมณ์ถึงของคนที่นั่งดูอยู่ณตรงนั้นนะครับมันเปียกแล้วมันก็เละมันไม่ได้เป็นตามแผนที่มันต้องการแล้วคงจะปล่อยเหมือนกับที่คุณนิกว่าจริงๆคราวนี้ผมก็เลยคิดว่ามันควบคุมไม่ได้จริงๆแล้วก็ปล่อยไปตามนั้นนะครับฝรั่งเศสก็จะต้องพูดตลอดว่า c'est la vie คือนี่คือชีวิตแหละที่มันควบคุมไม่ได้ผมคิดว่ามันน่าจะเป็นลักษณะนี้ที่ present ออกมาให้เห็นนะครับแต่ก็ยังดีว่าทุกคนก็ยังดู enjoy นะครับนักกีฬาต่างๆนานาก็ใส่เสื้อกันฝนแล้วก็ enjoy กับบรรยากาศที่เกิดขึ้นให้คนดูทางบ้านอย่างเราได้เห็นนะครับ
ค่ะแต่ reaction ที่ออกมาก็มีเสียงชื่นชมอย่างมากนะคะคุณป๊อปปี้ทั้งเนื้อหารูปแบบความอลังการแล้วก็ความที่ได้เห็นหลายๆจุดที่เป็นแลนด์มาร์คของกรุงปารีสด้วยนะคะสำหรับตัวคุณป๊อปปี้เองเนี่ยถ้าให้มานั่งดูถ้าให้เลือกช็อต
คราวนี้ ครับ
เลือกมุมเนี่ยตรงไหนที่ประทับใจที่สุดคะ
โอ้อันนี้ตอบยากเลยแต่จริงๆสิ่งที่เราชอบอย่างหนึ่งในงานนี้เป็นมุมที่รู้สึกว่าถูกใจจริงๆผมคิดว่าน่าจะเป็น จริงๆมันชอบหลายอันเนาะตอบยากละคิดว่าอันหนึ่งที่น่าสนใจจริงๆคือน่าจะเป็นตรงหอไอเฟลมากกว่าครับ
<laughs> เลือกยากเลย
ผมว่ามันเห็น dimension ทั้งหมดแล้วก็เห็น scope ของงานเห็นเลเซอร์เห็นสถาปัตยกรรม ที่ผ่านการต่อสู้ของเมืองฝรั่งเศสมาอย่างยาวนานผมคิดว่าอันนี้น่าจะเป็นอันหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าน่าสนใจ ถ้าอยากจะไปดูตรงนั้นนะครับ
ค่ะ ก็มีการวิเคราะห์กันหลายๆแง่มุมนะคะโดยเฉพาะมุมที่น่าจะถูกพูดถึงมากที่สุดแล้วก็คือเรื่องของมารีอังโตเนตนะคะกับการปรากฏกายแล้วก็มีเรื่องของพระเศียรที่ขาดแล้ว
ครับ
ทางคุณป๊อปปี้ดูซีนนี้แล้วเนี่ยคิดอย่างไรคะ
คือจริงๆถามผมตอนวันแรกที่ผมดูนะครับผมก็มี2ความรู้สึกในใจในความรู้สึกแรกเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นสิ่งที่เราคาดไม่คิดคาดไม่ถึงเหมือนกันไม่ใช่คาดไม่คิดคาดไม่ถึงเหมือนกันว่ามันจะมีซีนนี้อยู่ในพิธีโอลิมปิกนะครับซึ่งเราไม่ได้ปฏิเสธประวัติศาสตร์ที่มันเคยเกิดขึ้นนะครับแต่เราแค่รู้สึกว่าโอ้มันดึงมาโชว์อย่างเงี้ยมันก็ด้านหนึ่งเราก็รู้สึกว่าเฮ้ย Amazing กับ creativity ที่มันเกิดขึ้นเราเชื่อว่ามันคือพูดง่ายๆคืองานสมองอ่ะคือมันต้องคิดไตร่ตรองมาเป็นอย่างดีละแล้วก็ location ที่รูปที่พระนางมารีอองตวเนตในเนี้ยครับก็คือที่ประทับที่สุดท้ายก็คือคุกของเขาก่อนจะถูกประหารจริงๆด้วยเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมัน relate ไปหมดเลยมันคิดมาดีแล้วล่ะแต่คราวนี้ในอีกมิติหนึ่งเนี่ยเวลาเราเป็นนักเรียนทางการเมืองใช่ไหมครับเราก็จะรู้สึกว่า เอ้ย เราสามารถมองประวัติศาสตร์และมองให้มันเป็นบทเรียนแก่เราในปัจจุบันได้ไหมสิ่งที่อยากจะคุยก็คือว่า พระนางมารีอองตวเนตเนี่ย แกโดนประหารชีวิตใช่ไหมครับ ถ้าเรายังยืนยันในความเป็นมนุษย์เนาะเราเชื่อในศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์เราเชื่อในเสรีภาพในการใช้ชีวิตโทษประหารชีวิตเนี่ย
ค่ะ
เราดูไว้เป็นตัวอย่างได้ไหม ว่ามันจะต้องไม่เกิดขึ้นอีกแล้วในสังคมเป็นไปได้หรือเปล่า อันนี้คือชวนตั้งคำถามไปในเวลาเดียวกันเวลาดูนะครับ แล้วผมคิดว่าฝรั่งเศสก็อาจจะตั้งใจให้มันเกิดการตั้งคำถามหรือการดีเบตเกิดขึ้นในสังคม เพราะจริงแล้วสังคมฝรั่งเศสเป็นสังคมที่ดีเบตกันตลอดเวลานะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าพอ หลายคนที่เรียนวรรณกรรมฝรั่งเศสเนี่ยอาจจะได้ยินชื่ออัลแบร์กามูคนหนึ่งที่เป็นนัก
ค่ะ
วรรณกรรมชื่อดังของฝรั่งเศส เขาก็เคยวิพากษ์วิจารณ์ในงานเขียนชิ้นหนึ่งของเขาอะนะครับ ชื่อว่า Reflect on the Guillotine อันนี้ผมขอแปลคร่าวๆเป็นภาษาอังกฤษเนาะก็คือเขาพูดถึงว่าเฮ้ยหลักการการประหารชีวิตอย่างนี้จริงๆมันไปไม่ได้กับหลัก liberty equality fraternity ของฝรั่งเศสนะ
ค่ะ
แล้วก็ถ้ามองในประวัติศาสตร์ฝรั่งเศสเนี่ยมันก็เลยจะเห็นว่าเฮ้ยในช่วงหลังจาก1789 มาแล้วหลังจากรัฐประหารมาแล้วปฏิวัติฝรั่งเศสครั้งแรกเนี่ยครับ มันก็ คนที่ขึ้นครองอำนาจเนี่ยก็สร้าง Reign of Terror หรือช่วงเวลาแห่งความหวาดกลัวให้คนในฝรั่งเศส มากเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยคือเวลาเสพประวัติศาสตร์เราคิดว่าอาจจะต้องตั้งคำถามกับสิ่งที่เกิดขึ้น แล้วก็ให้มันเป็นบทเรียน reflect มาในปัจจุบันมากขึ้นไอฉากตรงเนี้ยผมก็เลยรู้สึกว่าใจหนึ่งก็รู้สึก ครีเอทีฟดี อีกใจหนึ่งก็รู้สึกว่าเฮ้ยต้องตั้งคำถามกับตัวเองให้หนักแล้วว่าหลักการอยู่ตรงไหน และเรายัง มีความเป็นฝรั่งเศสที่ embrace เสรีภาพเสมอภาพพาราดอนภาพแบบนั้นอยู่หนักแน่นในใจเราจริงๆใช่ไหมอันนี้ครับคือสิ่งที่เป็นความรู้สึก2 feeling เวลามองมารีอองโตเนตในฉากนั้นขึ้นมาเลยจริงๆครับ
ค่ะสำหรับคุณป๊อปปี้คิดว่าการที่จัดทำฉากนี้ขึ้นมาก็คือสะท้อนเรื่องของคุณค่าพื้นฐานของฝรั่งเศสนะคะแต่อีกด้านหนึ่งก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าฝรั่งเศสในยุคปัจจุบันก็กำลังเจอโจทย์ที่ซับซ้อนอย่างมากในเชิงสังคมการอยู่ร่วมกันท่ามกลางความหลากหลายที่สังคมก็ดูเหมือนจะเห็นความขัดแย้งชัดมากขึ้นโดยเฉพาะที่กรุงปารีสเนี่ยแหละค่ะอาจจะเป็นความตั้งใจของผู้จัดด้วยไหมคะที่ต้องการที่จะ
อืม
ให้เห็นความหลอมรวมหรือว่าต้องการที่จะปลุกความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันอยู่ร่วมกันในสังคมฝรั่งเศสให้มากขึ้นด้วยนะคะ
อืม ครับผมคิดว่าจริงๆเป็นไปได้ครับพี่เต๋าแต่ว่าผมอยากจะ present อย่างนี้ดีกว่าว่าผมเห็นเส้นเรื่องบางอย่างตอนผมดูเนาะว่ามันมีการเล่าเรื่อง ในช่วงเนี้ยใหม่อีกเส้นหนึ่งก็คือว่าเขาเริ่มจาก ที่มันมี ไปที่โรงละครใช่ไหมครับแล้วก็กำลังซ้อมบทละครอันหนึ่งอยู่ก็คือ Les Misérables ของวิกตอร์ฮูโกแต่อันนั้นเป็นการ ปฏิวัติฝรั่งเศสในปี 1830 ซึ่งไม่ใช่ 1789 พอซูมออกมา Do you hear the people sing ใช่ไหมครับร้องเพลงเพื่อเรียกร้องเสรีภาพมีมาริอานถือธงเป็นภาพวาดของเดลาคัวออกมาปุ๊บ ตัดภาพมาซูมไปที่มารีอองโตเนตกลายเป็นย้อนเวลาเป็นนิดนึงเป็น 1789 ก่อนหน้านั้นแล้วก็ร้องเพลงที่รุนแรงนิดหนึ่งนะจริงๆก็บอกว่า มันโอเคมันโอเคเราจะเอาพวก aristocrat ทั้งหลายไปแขวนไว้ที่เสาไฟก็คือเอาไป hang อะครับเอาไปประหารว่าง่ายๆแล้ว มันก็ interpret ออกมาอย่างนั้นและหลังจากนั้นก็มี metal rock ของวงที่ดังๆของฝรั่งเศสใช่ไหมครับแต่ผมคิดว่าอันหนึ่งที่ผมอยากจะดึงให้มันครบเส้นเรื่องก็คือว่าหลังจากทุกอย่างผ่านละสิ่งที่มันเกิดขึ้นมา scene ต่อไปก็คือว่ามีเรือหนึ่งลำถ้าพี่เต๋าจำได้มีเรือหนึ่งลำพร้อมกับสตรีท่านหนึ่งที่ร้องโอเปร่าออกมา
ค่ะ
เพลงที่เขาเรือลำนั้นนะครับมัน refer ถึง symbol จะเรียกว่าอะไรสัญลักษณ์ของเมืองปารีส ซึ่งถ้าเรารู้ว่า motto ที่เป็นภาษาลาตินของเมืองปารีส เขียนว่ายังไงผมคิดว่ามันจะเห็นภาพของตรงนี้มากขึ้นคือมันเขียนถ้าแปลเป็นไทยผมคิดว่าน่าจะแปลได้ว่า ถึงแม้คลื่นจะซัดแต่เรือลำนี้ไม่มีวันจม มันบ่งบอกว่าเฮ้ยปารีสเนี่ยมันเป็นเมืองที่ผ่านทุกอย่าง ผ่านการเรียกร้องผ่านการต่อสู้ผ่านความยับเยินผ่านทุกอย่างมาแต่มันก็ยังเป็นปารีสในวันนี้แล้วเส้นเรื่องต่อไปเนี่ยเขาจะพูดไปถึงเรื่องความรักละร้องโอเปร่าเป็นคาเมนเป็นความรักละซึ่งมันผมว่ามันเป็นเส้นเรื่องที่ยาวแล้วก็ blend แล้วก็ลงตัวกันอยู่อย่างเงี้ยก็เลยคิดว่าเวลา ถามว่าตั้งใจจะเล่าเรื่องเพื่อที่ให้เห็นว่าปารีสในว่าฝรั่งเศสในปัจจุบันมันมีความคิดหลากหลายแล้วกำลังต่อสู้กันทางการเมืองเนี่ยผมคิดว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของฝรั่งเศสโดยที่ไม่ต้องอธิบายอยู่แล้วไม่ว่าจะยุคไหนสมัยไหนฝรั่งเศสก็เป็นประเทศที่ดีเบตกันมาตลอดนะครับ French Contemporary เนี่ยไม่เคยหลุดออกจากการดีเบตเลยซึ่งผมคิดว่าอันนี้เป็นจุดแข็งของฝรั่งเศสแล้วก็ผมคิดว่าการสร้างเส้นเรื่องแบบนี้มันสร้างมาเพื่อให้มีดีเบตสร้างมาเส้นเรื่องเพื่อให้มันเห็นอะไรบางอย่างที่แตกต่างกันแล้วไม่ได้แตกต่างกันจนเกินไปแต่แตกต่างกันเพื่อให้เกิดดีเบตทางสังคมได้ผมคิดว่าอันนี้คือเป็นจุดประกายความคิดและ drive ฝรั่งเศสในทุกยุคทุกสมัย ตลอดมาจนถึงทุกวันนี้ด้วยนะครับ
ค่ะ น่าสนใจถึงสถานการณ์ทางการเมืองของรัฐบาลฝรั่งเศสในยุคปัจจุบันด้วยนะคะกับศึกการเลือกตั้งที่เพิ่งจะผ่านพ้นตอนแรกคนก็ลุ้นกันมากเลยว่าพรรคขวาจัดของมารีนเลอแปงเนี่ยจะชนะหรือเปล่าซึ่งตอนแรกก็มีแนวโน้มว่าอาจจะชนะด้วยซึ่งก็อาจจะเกี่ยวข้องกับความเป็นอยู่ของสังคมฝรั่งเศสในยุคปัจจุบันนะคะที่สะท้อนความขัดแย้งแต่ก็เป็นสังคมที่อุดมไปด้วยการถกเถียงกันในแง่มุมต่างๆ
ครับผม
อีกเรื่องหนึ่งค่ะคุณป๊อปปี้นอกจากเรื่องของมารีอังโตเนต
ครับ
อีกเรื่องหนึ่งก็คือภาพ The Last Supper เนี่ยที่กำลังเป็นเรื่องเป็นราวกันก็คือมีการแสดงแล้วก็คล้ายๆกับเป็นการล้อเลียนโดยกลุ่ม Drag Queen ตรงนี้ค่ะคุณป๊อปปี้อ่านปรากฏการณ์ ส่วนหนึ่งของพิธีเปิดโอลิมปิกอย่างไรคะ
ครับอันนี้จริงๆผมคิดว่าเป็นโจทย์ใหญ่และเป็นจุดที่ดีเบตใหญ่ที่สุดของโอลิมปิกครั้งนี้ด้วยซ้ำนะครับว่าเฮ้ยในที่สุดแล้วคนจัดเนี่ยตั้งใจจะไปดูหมิ่น เกี่ยวกับคริสตจักรหรือเปล่าคือผมคิดว่ามันมีหลาย layer เนาะ layer แรกสำหรับผมคือภาพตอนแรกที่ผมเห็นผมก็นึกถึง Last Supper เหมือนกัน แต่พอโชว์ไปเรื่อยๆแล้วมีจานสีเงินลงมาบนที่โต๊ะแล้วเปิดออกมาเป็นคนชุดสีฟ้าอยู่ข้างใน เอ๊ะผมกลับไม่คิดถึงว่าภาพนั้นคือภาพ
ค่ะ
The Last Supper ผมคิดว่ามันคือภาพอื่น ก็ผมคิดว่ามันคือภาพภาพหนึ่งที่ represent ภาพนี้เหมือนกันนะครับ มันจะเหมือนผมคิดว่าเหมือนกว่าด้วยในใจผมก็คือภาพนั้นเป็นภาพวาดที่เก็บไว้ในพิพิธภัณฑ์ชื่อแม็กแนงในเมืองดิจงนะครับ ชื่
ค่ะ
อรูปภาพว่าLe Festin des Dieux ก็คือ Festive of God หลายๆหลายๆคนเนี่ยครับเฮ้ยผมก็เลยคิดว่าเอ้ยภาพอันนี้อ่ะมันเป็นจริงๆมันเป็นภาพที่ represent รูปภาพตรงนั้นมากกว่า เราจะดูผมคิดว่าผมอยากนำเสนออย่างนี้นะเพราะผมยังไม่ได้ยินคนไทยคนไหนพูดถึงเรื่องภาพเรื่องนี้เท่าไหร่ครับแต่ตัวผมเองเนี่ยพอดี
ค่ะ
อาจจะเป็น lucky ด้วยพอดีได้ไปเห็นภาพนั้นมาในพิพิธภัณฑ์นี้ตอนใช้ชีวิตอยู่ที่ฝรั่งเศสนะครับก็เลยนึกถึงภาพนี้ออกมา
ค่ะ
จริง ๆ แล้วเนี่ยถ้าในดูองค์ประกอบ
คุณป๊อปปี้หมายถึงภาพที่ได้ส่งให้พี่ดูใช่ไหมคะ
ใช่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 ครับ
ค่ะเดี๋ยวถ้าภาพพร้อมเราจะขึ้นโชว์ให้ดูนะคะ
อันนั้นเลย
ซึ่งเป็นภาพที่
ได้มันจะมี composition ที่ลงตัวกว่าที่มันเหมือนมากกว่าเนี่ยครับ
อา ภาพนี้นะคะที่คุณป๊อปปี้พูดถึง
อันนี้ใช่ครับเราดูไปด้วยกันเนาะมันจะมีคนข้างหน้าที่เป็นผู้ชายบีบองุ่นอยู่ครับ
ค่ะ
ผมคิดว่ามันคือ represent คือเทพเจ้าไอตัวฟ้าที่อยู่ในการแสดงเปิดของปารีสซึ่งมันก็คือ เทพเจ้ากรีกที่เป็นคนชอบความร่าเริงทำองุ่นทำไวน์เฮ้ยมันก็แอบตรงแล้วก็ แต่งตัวเนี่ยค่อนข้างนูดอยู่แล้วตลอดเวลานะครับ และส่วนตรงกลางของรูปภาพเนี่ยจริงๆไม่ใช่ในรูปนี้ไม่ใช่พระเยซูนะครับ ในรูปนี้คืออพอลโล ซึ่งอพอลโลเนี่ยเราก็รู้อยู่แล้วว่าเป็นผู้คนอยู่ที่โอลิมปัสครับ
ค่ะ
ก็คือที่มาของโอลิมปิก แล้วก็เป็นนักกีฬาไม่มีเคราในตำนานกรีกนะครับ แล้วก็มีออร่าอยู่บนหัว ซึ่งเฮ้ย literally มันตรงกับตรงนั้นเลย มากไปกว่านั้นรูปนี้เลยครับพี่เต๋าข้างข้างคนที่เป็น center ของรูปที่มีออร่าอยู่บนหัว มันจะมีอันเล็ก ๆ ที่เป็นสีม่วง เหมือน pin อันเล็ก ๆถืออยู่ครับ
ค่ะ
ถ้าลองกลับไปดูรูปที่ผมส่งให้ดูรูปนั้นนะใน Le Festin des Dieux เนี่ยก็จะมีถืออยู่ด้วย เอ๊ะผมคิดว่าองค์ประกอบมันดูตรงกว่า
อืม
แต่อันนี้มันไม่ได้เกี่ยวกับคริสตจักร เท่าไหร่ ผมก็เลยคิดว่าไม่แน่ใจว่าดีเบตเนี่ยมันลากไปถึงตรงนั้นอะยังไงนี่สำหรับ layer 2สำหรับผมนะครับ layer แรกเนี่ยไอ้เรื่อง มีข้อวิพากษ์วิจารณ์ทางคริสตจักรต่างๆนานาเนี่ยผมว่าเรื่องหนึ่งถ้ามันใช่เป็น The Last Supper เนี่ยเข้าใจได้ แต่ถ้าสมมติว่าเฮ้ยมันยังไม่ได้มีคนไหนมาอธิบายให้เราเห็นนะครับว่าจริงๆแล้วมันคือภาพไหนกันแน่ที่โทมัสโจลี่หรือคนที่เป็นออเคสตราใหญ่ของงานนี้ต้องการจะ represent ซึ่งผมมามองว่าเป็นภาพLe Festin des Dieux มากกว่า อันนี้ส่วนตัวนะครับ ก็เลยคิดว่าอย่างเงี้ยมันคือสิ่งที่ทำให้ดีเบตกันได้ คราวนี้ สิ่งที่น่าสนใจอีกอย่างนะครับพี่เต๋าก็คือว่าคุณน้าที่เป็นคนสีน้ำเงินเนี่ยครับเมื่อสักวันหรือวันที่ไม่แน่ใจว่าเมื่อวานหรือวันนี้นะครับเขาให้สัมภาษณ์ในช่องหนึ่งของฝรั่งเศสคำพูดของเขาผมว่าก็น่าสนใจก็คือว่าเขาก็เลยบอกว่าเฮ้ยมันนักข่าวถามเขาว่ามันมี polemic มันมีปัญหาข้อถกเถียงกับเรื่องความเหมาะสมตรงนี้อยู่ คุณคิดว่ายังไง อ่ะสิ่งที่เขาตอบผมว่ามันน่าสนใจก็คือว่าเขาก็บอกว่าเออตั้งแต่แสดงเสร็จฉันก็ไม่ได้สนใจอะไรหรอก แต่สิ่งที่เขาสนใจก็คือว่าถ้าทุกคนมองเห็นเรื่องนี้ตรงกันหมด มีความเห็นเหมือนกันหมดทุกอย่าง โลกนี้ก็น่าเบื่อจะแย่ น่าเบื่อจะตาย
ค่ะ
มันก็เหมือนกับการเป็น
นั่นสิคะ
fascism ด้วยซ้ำไปเขาใช้คำว่า fascism นะครับในกรณีนี้ เพราะนั้นเขาก็เลยบอกว่าเอ้ยคนที่
ค่ะ
orchestrate ตรงเนี้ยเขาก็ inclusive เขาสร้างทุกอย่างไว้ดีอยู่แล้ว แล้วผมก็ชอบไอเดียของเขาเอ๊ะผมก็เลยคิดว่าอันเนี้ยเหมือนกลับไปที่เหมือนผมพูดตอนแรกนะครับว่ามันเป็นประเทศที่เปิดให้มีการดีเบตกันได้ตลอดเวลา แล้วก็เป็นประเทศที่เข้าใจความเป็นมนุษย์อะหมายถึงว่าคนนี้มีความคิดหลากหลาย ก็ได้เพราะคุณมีเสรีภาพที่จะคิด คนนี้คิดอีกแบบก็ได้ แต่เรามาเจอกันด้วยการปะทะสังสรรค์ทาง logic ทางตรรกะทางเหตุผลทางความคิด แล้วก็มาคุยกันดีเบตกัน ผมคิดว่าอันเนี้ยมันเป็นส่วนหนึ่งในการโชว์วัฒนธรรมฝรั่งเศสอย่างที่ไม่แน่ใจว่าประเทศอื่นจะมีขนาดนี้ไหมนะครับในเชิงการดีเบตกันครับผม
ค่ะ นั่นสิคะได้กลับไปเส้นเรื่องอย่างที่คุณป๊อปปี้ได้ พยายามย้ำเนาะว่าแกในครั้งนี้ก็ได้เห็นความเป็นฝรั่งเศสจริงๆเพราะว่าเป็นสังคมที่อุดมไปด้วยการถกเถียงและนำเรื่องราวนำภาพงานศิลปะความเป็นประวัติศาสตร์ในมุมในช่วงจังหวะเวลาต่างๆที่ก็ทำให้คนต้องมาระลึกและมานั่งถกกันคุยกันอีกนะคะแต่อีกด้านหนึ่งก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าพอมีภาพแบบนี้ที่นำไปสู่การตีความ
อืม ครับ อืม
ก็ได้เห็นการขยับของกลุ่มด้านศาสนาที่เป็นห่วงโดยเฉพาะกลุ่มคาทอลิกในฝรั่งเศสก็ออกมา ต่อว่าทางคณะกรรมการจัดการแข่งขันที่จัดพิธีในครั้งนี้ด้วยนะคะ
อืม ครับ
ทางคุณป๊อปปี้มองว่า เขาก็คงจะเถียงกันไปอย่างนี้เหรอหรือว่าจะต้องมีการทำความเข้าใจอะไรกัน ใน
คือผม
โอกาสต่อไปไหมคะ
คือผมคิดว่าก็คงจะดีเบตกันไปอย่างนี้ครับผมคิดว่าเวลาบางทีอันนี้ความรู้สึกส่วนตัวเวลาไปอยู่ฝรั่งเศสเวลาคนทำงาน art เนี่ยมันไม่เฉลยหรอกมันปล่อยให้คนตีความ มัน ignite ความคิดของคนแล้วมัน liberate ความคิดของคนให้มันไปเรื่อยๆผมคิดว่าใจผมนะอาจจะไม่จำเป็นต้องมาเฉลยก็ตามก็ปล่อยให้เป็นการตีความแต่ถ้าเมื่อไหร่มันเกินบาร์บางอย่างไปแล้วเนี่ยอาจจะต้องรีบเข้ามาชี้แจงให้คำอธิบาย บ้างนะครับถ้ามันไปไกลกว่านี้ถ้าสถานการณ์มันบานปลายไปมากกว่านี้อะไรเงี้ยครับก็อาจจะต้องมีแต่ผมคิดว่าถ้าอุณหภูมิประมาณนี้อุ่นๆร้อนๆแบบที่ฝรั่งเศสก็เถียงกันแบบนี้ทุกเรื่องเนี่ยผมคิดว่าอาจจะยังไม่ได้รุนแรงอะไรสำหรับฝรั่งเศสนะครับต้องใช้มาตรวัดฝรั่งเศสเนาะในเรื่องนี้เพราะมาตรวัดไทยนี่ประเด็นนี้อาจจะรุนแรงแล้วก็ได้นะครับแต่มาตรวัดฝรั่งเศสผมคิดว่ายังเป็นเรื่องที่ไปกันได้อยู่กันในสังคมได้ครับผม
ค่ะ ค่ะโดยรวมคิดว่าฝรั่งเศสรัฐบาลฝรั่งเศสเองประสบความสำเร็จบรรลุผลในแง่ของการแสดงให้เห็นถึงความแตกต่างหลากหลายในสังคมฝรั่งเศสที่ยังอยู่ร่วมกันได้ท่ามกลางบาดแผลในเชิงประวัติศาสตร์ยุคหลังอาณานิคมที่ได้เห็นกลุ่มคนหลากหลายเนี่ยเข้ามาอยู่รวมกันในฝรั่งเศส จนมาถึงทุกวันนี้คิดว่าสื่อจุดนั้นออกมาได้สำเร็จไหมคะ
จริงๆถ้าตอบคำถามพี่เต๋าผมว่าผมมี2คำตอบคำตอบแรกเนี่ยคือตอบว่าใช่ในเชิงที่สื่อว่า ตรงเนี้ยมันคือโลกละคือผมไม่เห็นความฝรั่งเศสแบบตีความแบบ traditional ว่าเป็น French คือ French French คือ France ผมไม่เห็นภาพนั้นนะครับจริงๆผมเห็นว่า ฝรั่งเศสมันพยายามผ่านการโชว์ครั้งนี้มันแทรกซึมอยู่ทุกส่วนของโลก มันแทบจะแทรกซึมอยู่กับทุกส่วนของทุกคนด้วยซ้ำพูดถึงการมีความรัก พูดถึงการ define ในเรื่องต่างๆ มากมาย หรือแม้แต่ตอนที่เป็นการจุดคบเพลิงอันสุดท้ายที่ลอยขึ้นไปบนอากาศเป็นบอลลูนนะครับ ก็บอลลูนรูปแบบคล้ายๆ แบบนี้เลย ก็เคยลอยบนสวนนี้มาเมื่อ 240 กว่าปีที่แล้ว ด้วยซ้ำไป เป็นอาจารย์ทางฟิสิกส์คนหนึ่งสร้างกับพี่น้องที่ชื่อว่าแฟร์ชักขึ้นมาเนี่ยครับ ผมจำปีเป๊ะๆไม่ได้แต่รูปร่างหน้าตาแบบนี้เลย
นั่นแหละค่ะ
แล้วก็เป็นลูกบอลลูนไฮโดรเจนที่สร้างขึ้นมา อย่างเงี้ยผมคิดว่าเฮ้ยมันพร้อมฝรั่งเศสพร้อมที่จะอยู่กับโลกแล้วก็บอกว่าเฮ้ยเราเป็นส่วนหนึ่งของทุกคนเหมือนพยายามจะอวดว่าเทคโนโลยีการบินเรามาก่อนใครนะแต่ไม่ต้องใส่ภาพคำว่า Airbus หรืออะไรลงไป ให้มันเห็นว่าเฮ้ยเรามาตั้งแต่200 กว่าปีในสมัยที่คุณยังบินกันไม่ได้เลยเราลอยฟ้าแล้วอะไรเงี้ยครับผมคิดว่ามันเป็นการอวดแบบไม่อวดให้สายตาชาวโลกเห็น และในมิติหนึ่งเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยมันก็กระจายกันอยู่ทั่วโลกแล้วผมเลยไม่เห็นว่าคำว่าฟรานซ์ที่มันเป็น strong core ในตรงนี้มันอยู่ตรงไหน ผมคิดว่ามันเป็น cosmopolitan มันเป็นพื้นที่ที่เปิดกว้าง แล้วมันก็ทำให้ทุกคนเนี่ยมีส่วนร่วมในโอลิมปิกแบบนี้จริง ๆ มีส่วนร่วมอย่างนี้ยังไง อย่างเช่นเราจะเห็นภาพเหมือนที่คุณนิกก็พูดนะครับว่าราฟาเอลนาดาล เป็นส่วนหนึ่งในการถือคบเพลิงจริง ๆ ก่อนหน้าวันงานด้วยซ้ำมีนักแสดงเกาหลีใช่ไหมครับ มีอะไรมากมายที่มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของช่วงห่วงโซ่ของคบเพลิง แต่ในวันสุดท้ายเนี่ยที่ได้ซีนเต็มๆเนี่ย แน่นอนว่าราฟาเอลนาดาลมา ลงเรือไปเจอเซรีนาวิลเลียม ผมก็ตกใจนะ ว่าแบบ
ค่ะ
มันมีอะไรแบบนี้อยู่ แต่จริงๆอ่ะอย่าเพิ่งบอกตกใจเซรีนามีตั้งแต่เลดี้กาก้าก็ถือว่าสุดยอดแล้วนะครับสำหรับผมเป็นคน
ค่ะ
แล้วให้เลดี้กาก้าเป็นคนบอกว่า welcome to Paris อันนี้ผมคิดว่าเป็นฉากที่ผมรู้สึกว่า โอ้ คุณใช้อเมริกันที่เป็น well known ระดับโลกมาพูดว่าสวัสดีและ welcome to Paris เฮ้ยผมคิดว่ามันเป็นการตีความอะไรบางอย่างที่น่าสนใจมากๆ แล้วก็ปิดท้าย
หมายถึงตกใจในแง่ที่ว่านำศิลปินนำนักแสดงนักร้องจากหลากหลายเชื้อชาติหลายสัญชาติมารวมตัวกันในพิธีเปิดในครั้งนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ อืม ใช่ แล้วก็ให้ซีนใหญ่ ๆ กับนักร้องต่างชาตินะครับ ถ้าพูดถึงเรื่องเชื้อชาติเนาะ อย่างเลดี้กาก้าเป็นซีนเปิด แล้วก็ปิดด้วยเซรีนดิออนที่เป็นชาวแคนาดา แต่ก็โอเคแหละ ก็มีความผูกพันกับภาษาฝรั่งเศสอย่างยิ่งยวด ได้เครื่องราชจากประธานาธิบดีนิโคลาซาโกซีไปแล้วรอบหนึ่งนะครับเซรีนดิออนอะไรเงี้ย ผมก็เลยคิดว่า เอ้ย มันเป็นความที่ มันไม่ได้มีความเป็นฝรั่งเศส as a person แต่มันเป็น concept of France อย่างที่มันกระจายอยู่ในทุกหนทุกแห่งทุกผู้ทุกคนมันมีเหมือนกันเลดี้กาก้ามีความอวองการ์ดคำว่าอวองการ์ดผมว่ามันก็ชัดแล้วว่า inspire มาจากฝรั่งเศสเนาะเซลินดิออนแค่ชื่อเนี่ยก็ชัดแล้ว
มีความแปลก
แล้วก็พูดฝรั่งเศสได้เป็นชาวควิเบกผมว่ามันทุกอย่างมันกระจายกันไปหมด เพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่ได้ต้องตีความว่าฝรั่งเศสคือคนฝรั่งเศส แต่มันคือคอนเซปต์บางอย่าง มันเป็นมากกว่าพื้นแผ่น พื้นดินประเทศนั้น แต่มันคือคอนเซปต์ ที่กระจายไปอยู่ในทุกหนทุกแห่ง ผมคิดว่าอันเนี้ยรัฐบาลฝรั่งเศสทำสำเร็จ ในการเปิดโอลิมปิกครั้งนี้ แต่อีกอันหนึ่งที่อยากจะบอกว่ารัฐบาลฝรั่งเศสทำสำเร็จในมุมของผมนะครับ
ค่ะ
ผมคิดว่ารัฐบาลฝรั่งเศสทำสำเร็จ ในเชิงการออกแบบการจัดงานครั้งนี้ ทั้งเรื่องลดโลกร้อนที่บอกว่า cut emission ออกไป กับอันที่ 2 คือวิธีการจัดการการเงินแบบใหม่ ซึ่งอันนี้ผมยังไม่ค่อยได้เห็นใครพูด เท่าไหร่ก็เลยอยากจะชวนพี่เต๋าคุยนิดหนึ่งว่า คือถ้าเราดูค่าเฉลี่ยครับว่า แต่ละงานโอลิมปิกที่จัดมาในอดีตเนี่ย มันใช้ carbon emission เนี่ยปีปีหนึ่งต่องานหนึ่งดีกว่าประมาณ 3.5 ล้านตัน แต่ตอนที่ปารีสไป pitch เนี่ยบอกว่าฉันจะตัดทิ้งเลย ฉันจะเอาครึ่งเดียว ฉันจะใช้แค่ 1.7 million ตัน ก็คือลดกว่าคนอื่นครึ่งหนึ่งอ่ะอันนี้คือมีทีม research ของปารีส
แสดงว่าเขาตั้งเป้าไว้แล้วนะคะ
2024 ตอนไป pitch เขาตั้งเป้าครับ แล้วคราวนี้จะลิงก์กับนิดหนึ่งก็คือว่ามันมีปารีส COP 2021 ที่ทุกคนจำได้ ผมคิดว่า intention เนี้ยมันก็คือ
ค่ะ
build in มาตั้งนานแล้ว แล้วมันก็เพื่อที่จะทำให้โลกนี้มัน green ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ อันนี้ปฏิเสธไม่ได้ว่าฝรั่งเศสมานานแล้วว่าผมคิดว่าพยายามจะผลักดันต่อไป มันก็เลยออกมาโผล่ ในการจัดงานครั้งนี้ ซึ่งจริง ๆ แล้วอะครับ ไอ้ตรงเนี้ยที่บอกว่า 1.7 ล้านตันของ emission เนี่ยครับของคาร์บอนตรงเนี้ย1ใน 3 มันมาจาก transportation ไม่ใช่ 1.7 นะครับไอ้ 3.5 ล้านเนี่ยคือ 1 ล้านเนี่ยส่วนใหญ่มาจากเรื่อง transportation ของคนดูด้วยนะครับเขาต้องนับของคนดูด้วยแล้วก็นับของนักกีฬาด้วย เพราะฉะนั้นมันเยอะมาก คราวนี้ฝรั่งเศสก็อ่ะพื้นแผ่นดินติดกันใช่ไหมมารถไฟหน่อยเพื่อลดคาร์บอน นั่งเครื่องบินมาก็ได้ แต่เดี๋ยวฉันมาทำพื้นที่ให้มันดี ฉันไม่ได้ปลูกสร้างอะไรใหม่อย่างที่คุณนิกบอก ไม่ได้มีการปลูกสร้างอะไรใหม่ มี
ค่ะ
95%คือใช้พื้นที่เดิมนี่ครับ มันก็เป็นการลดคาร์บอนลงไป ซึ่งผมคิดว่าอันนี้เป็นวิธีการวางที่ชาญฉลาดมาก แต่คราวนี้พอมันไม่ปลูกสร้างอะไรใหม่ มันก็จะไปลิงก์กับอีกอันหนึ่งคือเรื่องทรัพยากรเงิน ที่โอลิมปิกแต่ละครั้งใช้นะครับ คราวนี้ของฝรั่งเศสผมคิดว่ามันมีความน่าสนใจตรงหนึ่งก็คือว่าโมเดลไฟแนนซ์ของการจัดโอลิมปิกครั้งนี้ให้เอกชน lead ไปประมาณ 90% 96%ด้วยซ้ำรัฐบาลออกจริง ๆ ประมาณ 4%งบประมาณการจัดโอลิมปิกครั้งนี้ของฝรั่งเศสนะครับ
เป็นการจัดอย่างชาญฉลาดมาก
ใช่
ค่ะ
ผมคิดว่าประธานาธิบดีคือ banker เก่าอ่ะอันนี้ปฏิเสธไม่ได้อาจจะมีความชำนาญทางด้านตัวเลขตรงนี้เป็นพิเศษนะครับ ก็ถ้าจะไปดูว่าฝรั่งเศสนะครับจัดตั้งแต่ปี 2000 ขึ้นมาเนี่ยตั้งแต่ ซิดนีย์นะครับไม่มีโอลิมปิกฤดูร้อนข้างในที่สามารถจัดได้ต่ำกว่า 10 billion US ดอลลาร์ ฝรั่งเศสปีนี้จัดได้ต่ำกว่าครับ ซึ่งผมก็คิดว่ามันมหัศจรรย์แล้วทั้งที่เงินเฟ้อมาขนาดนี้
ต่ำกว่า 10,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐนะคะ
ใช่ครับ ผมก็คิดว่าเอ้ยมันน่าสนใจแล้วทำไมเขาสามารถจัดให้ต่ำกว่าได้อ่ะพอปรากฏไปดูจริงๆ ก็คือว่าการไม่ต้อง construct การไม่ต้องสร้างสนามกีฬาใหม่ การไม่ต้อง บิวอะไรใหม่เนี่ยมันเป็นตัวประหยัดงบทำให้ฝรั่งเศสสามารถจัด ในโมเดลแบบนี้ได้ โดยที่ เอกชนเป็นตัวนำด้วยซ้ำรัฐบาลจ่ายแค่ 4% ของทั้งหมดเนี่ยครับประมาณ 9 กว่า billion USD ซึ่งถ้าเราลองเวลาเราพูดตัวเลขอย่างเงี้ยมันดูเยอะใช่ไหมครับพอเราลองไปเทียบกับ GDP ฝรั่งเศสเนี่ย ไอ้9กว่าๆเนี่ยมันคือ 0.33% ของ GDP ฝรั่งเศส ซึ่งฝรั่งเศสมี3 trillion GDP ในปีที่ผ่านมา คราวนี้ก็เลยมองว่าโหมันเป็นตัวเลขที่จิ๊บจ้อยมาก แต่ถ้ารัฐบาลแค่จะ invest ในตรงนี้ซึ่งมันเป็นแค่ 0.3 ของ GDP อ่ะเฮ้ยมันก็น่าสนใจที่จะ invest เพื่อที่จะเรียกภาพ แล้วก็เรียกฝรั่งเศสกลับมาในปี 2024 อันนี้ผมคิดว่าฝรั่งเศสทำสำเร็จใน 2 จุดด้วย ก็คือทางเรื่องการที่บ่งบอกว่าเฮ้ยฝรั่งเศส concept เนี่ยมันอยู่ในทุกที่ทุกโลกแล้ว แล้วก็เราเป็นมนุษย์ก็คือมนุษย์เหมือนกันเรามีเสรีภาพบุคคลทั่วโลกย่อมเท่ากัน อันนี้ 1 จุดอย่างที่พี่เตาถาม แต่ที่ผมเสริมความสำเร็จของรัฐบาลฝรั่งเศสผ่านการจัดโอลิมปิกครั้งนี้ก็คือเรื่อง Go Green กับ Spend wisely การใช้เงินอย่างมีประสิทธิภาพดีกว่า ผมคิดว่ามันน่าสนใจที่สามารถจะทำให้โอลิมปิกครั้งต่อไปเนี่ยน่าจะเป็นแนวทางในการเอาไปใช้ได้ แต่จริงๆ แล้วพอพูดถึงว่าโอลิมปิกที่ไม่ต้องสร้างสถานสิ่งปลูกสร้างหรือสนามกีฬาครับ จริงๆ ฝรั่งเศสไม่ใช่เป็นคน invent นะ ถ้าเราย้อนกลับไปในปี 1984 การจัดที่ LA ครั้งนั้นก็ไม่ได้สร้างอะไรใหม่เหมือนกัน ซึ่งก็ทำให้ LA ตรงนั้นนะครับตั้งแต่ปี 1984 เป็นโอลิมปิกแรกที่ได้กำไรหลังจากก่อนหน้าก็คือมอนทรีออลที่เจ็บหนักสาหัสจนเขาบอกว่าประชาชนต้องช่วยกันใช้หนี้ประมาณ 30 ปี ซึ่งก็เท่ากับรัฐเป็นคนไฟแนนซ์ ไม่ได้กำไร 2 เท่าเลย ฝรั่งเศสแก้ปัญหาตรงนั้นหมด แก้เรื่อง green แก้เรื่อง finance แล้วก็แก้เรื่อง การไม่ได้กำไรของโอลิมปิกผมคิดว่าตรงนี้คือสิ่งที่ประสบความสำเร็จมากๆของปารีส 2024 พร้อมกับฉายภาพฝรั่งเศสที่เป็น cosmopolitan ฝรั่งเศสที่อยู่ทุกอณูทุกอากาศในโลกไปพร้อมๆกันครับใน 2 จุดนี้
ดูเหมือนจะยิงกระสุนการเป็นเจ้าภาพจัดโอลิมปิกแล้วได้ยิงนกได้หลายตัวมากนะคะสำหรับฝรั่งเศสทั้งในเรื่องของการ
ครับ
เซตมาตรฐานใหม่ก็คือตอนนี้โอ้โหมีแต่คนมาพูดถึงเลยว่าเป็นการจัดแบบมี creativity มีความคิดสร้างสรรค์แล้วก็ใช้แนวคิดทั้งในเรื่องของงานศิลปะประวัติศาสตร์นำศิลปินแล้วก็ความหลากหลายในสังคมเนี่ยมาย่อให้เห็น คือดูแล้วก็มีความรู้สึกว่ากรุงปารีสนี่กลายเป็นโรงละครโรงใหญ่ที่สะท้อนภาพในโลกเลยนะคะแล้วก็ยังได้เห็นความอลังการของแลนด์มาร์คสำคัญสำคัญของกรุงปารีสแน่นอนว่านักท่องเที่ยวเห็นแล้วก็คงอยากจะไปเที่ยวแล้ว
อืม
ทางฝรั่งเศสก็ยังประหยัดงบประมาณด้วยอย่างที่คุณป๊อปปี้เล่าให้ฟังเนี่ยเป็นจุดที่สำคัญมากพี่เชื่อว่าจากนี้ไปประเทศอื่นที่ตั้งเป้าจะเป็น เป็นเจ้าภาพจัดโอลิมปิกครั้งต่อๆไปก็คงจะได้ถอดบทเรียนจากฝรั่งเศสในการจัดงานครั้งนี้ด้วยนะคะ
ครับจริงๆน่าสนใจเพราะว่าครั้งต่อไปโอลิมปิกคือลอสแอนเจลิสใช่ไหมครับ ก็ต้องดูว่าเคย
ใช่
grand ในปี 1984 แล้วเขาจะกลับไป grand เหมือนเดิมได้ไหมและหลังจากนั้นก็เป็นบริสเบนที่ออสเตรเลียซึ่งบริสเบนเนี่ยผมเข้าใจว่ามีตัวเลข commit มาแล้วว่าต้องสร้างสิ่งปลูกสร้างประมาณ 11 แห่งหมายถึงสนามกีฬาหรือโครงสร้างอะไรเงี้ยก็ต้องดูว่าเขาจะไฟแนนซ์ยังไงในยุคนั้นนะครับในอีกปี 2032 อันนี้ก็ต้องติดตามดูว่าโมเดลฝรั่งเศสที่ work ในปัจจุบันในปีนี้มันยังจะ work ในปีหน้าในสำหรับบริสเบนในอีก 8 ปีในอนาคตหรือเปล่าอันนี้ผมคิดว่าน่าติดตามชมเหมือนกันว่าจะเป็นยังไงครับ
เอาละค่ะวันนี้ขอบคุณคุณป๊อปปี้คุณพีรวิชญ์ ขันติสุขมากนะคะอดีตนักเรียนทุนฝรั่งเศสค่ะที่มาเล่าให้ฟังทำให้เราเข้าใจกันได้อย่างลึกซึ้งมากขึ้นถึงความหมายจากพิธีเปิดโอลิมปิกปารีส 2024 ค่ะขอบคุณคุณป๊อปปี้ค่ะที่มาร่วมรายการขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณพี่เต๋าขอบคุณคุณผู้ชมครับสวัสดีครับ